สรรสร้างโดย ทีมงานหอธรรมพุทธยานโทนะ เพราะฉะนั้นวันนั้นครูไปวัดพระธาตุแสงเทียนนะ มีคนถามครู อืม เรื่องว่าที่ครูสอนนี่แหละ ครูก็เลยบอกว่า ครูสอนแต่ทีมงานสื่อ เพราะนั้นจัดต้นไม้ก็เป็นทีมงานสื่อนะ
อือฮึ
<laughs> ส่งกรรไกรตัดกิ่งมาก็เป็นทีมงานสื่อ เพราะฉะนั้นคุณก็บอกว่าครูสอนเฉพาะทีมงานสื่อ คือคนที่จะช่วยกันเผยแพร่พระศาสนา ไม่ได้สอนทั่วไป จะพัฒนาคนทำงานให้มีคุณภาพให้มีให้ไม่ทุกข์อะทำงานแบบไม่ทุกข์ ไม่ใช่ทำงานไปอึดอัดขัดเคือง นะงุ่นง่านลังเลสงสัย ให้คนทำงานสื่อเข้าถึงธรรมอะเข้าถึงธรรมแล้วจะไม่ทุกข์ เดี๋ยวจะมีศิลปะในการใช้ชีวิต จะอยู่ในที่สบายก็อยู่ได้อยู่ที่ลำบากก็อยู่ได้ สามารถเอา ธรรมชาติแวดล้อม มา ใช้ในการดำเนินชีวิตได้การฝึกทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ว่ามาถึงมาเดินจงกรมสร้างจังหวะ ครบสิบวันแล้วก็ไปครบสิบห้าวันแล้วก็กลับไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องมีทักษะชีวิตอ่ะบางคนครูดูแล้วทักษะชีวิตไม่มีเลย บางคนก็ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะทีนี้ถ้าเราอะไรที่เราทำไม่ได้สังเกตว่าเราจะอึดอัดขัดเคือง อันนั้นเป็นนิวรณ์ เป็นตัวขวางกั้นทางนิพพาน นั้นเราก็ลองศึกษาดู ศึกษามาทุกอย่างครูนี่ศึกษาทุกอย่างเลยนะ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นครูสอนหนังสืออย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยนะ เก่งแต่งานวิชาการ พอตอนหลังหลวงพ่อบังคับให้ทำงานสื่อ ก็ฝึกอ่ะเขาก็ฝึก ทำงานถวายครูบาอาจารย์มันต้องแสวงหาความรู้ แล้วความเป็นพระเป็นโยมของเราเนี่ย การที่จะ ขอความรู้จากหลวงพ่อเนี่ยเป็นเรื่องยาก ครูก็ถามคนนั้นถามคนนี้ถามคนนี้ถามคนโน้น ถามน้องๆที่มาช่วยงาน ยังไม่เข้าใจก็ไปถามไปถามอาจารย์ YouTube ตอนหลังครูก็ได้ความรู้จากอาจารย์ YouTube แล้วก็มาฝึกทำแบบซ้ำซาก พวกเธอจะว่าทำไมครูรู้แก้โน้นแก้นี้บางทีครูรู้ว่าครูไม่บอกให้เธอนะเธอให้ครูให้เธอหาเองก่อน หาเองก่อน ถ้าบอกหมดก็ไม่ดีสิมันก็ไม่หาหาไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิปัสสนาคือพุทธวิทยาศาสตร์นะ ต้องทดลอง ทดลอง ทำไม่ได้ก็ลองใหม่ ทำไม่ได้ก็ลองใหม่ เราไม่ใช่ว่าฉันไม่มีความสามารถฉันทำไม่ได้ อันนี้เป็นการ เหมือนเขาว่าเขาแล้ว ตายไปแล้วใช่ไหม คนที่ตายไปแล้ว ตายจากจากสติสมาธิปัญญาไง ตายไปแล้ว พวกเรามาให้มาฝึกนะ มาฝึก สังเกตว่าครูจะให้ฝึกทั้งใน ทั้งกับการทำงานใช่ไหม แล้วก็ อยู่ในทางเดินจงกรม ทีนี้วันนี้เนี่ย ที่เราสัปปายะเพียงพอแล้ว เราจะไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วนะ ที่จริงถ้าพวกเราแข็งแกร่งพอนะ ไม่ต้องสร้างอาคารอะไรขึ้นมาก็ได้ แต่พวกเรามันยังอยากได้โน่นอยากได้นี่ คิดว่าที่สวยๆจะทำให้บรรลุธรรม มันเอื้อพอสมควรละนะนั้นวันนี้หลวงพ่อพูดเรื่องอะไรบ้างแม่เล้ง
หลวงพ่อเมื่อเช้านี้ก็พูดว่าเขาบอกว่าธรรมะ ก็คือธรรมชาติ เขาบอกว่ามีกระแสที่ปรุงแต่งขึ้นมาก็กลายเป็นความคิดจริงๆอ่ะธรรมชาติก็ ใสๆไม่มีอะไรเนาะ
อืม
อืมเขาก็สอนว่า สอนว่าว่าช้างอ่ะ มันตัวใหญ่ๆอะเราเอาเชือกนั้นเล็กๆมาผูก เชือกมันก็จะขาดช้างก็จะหนีออกไป เหมือนกับว่าเราต้องมีสติเราต้อง ไม่ให้จิตใจไปไกลๆ ก็เหมือนกับว่าเราอะเอาเชือกมาผูกกับจิตใจของเราอะไม่ให้มันไปไกลๆนะเราต้องมีสติอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวมีมีความรู้สึกตัวเรื่อยๆจิตก็จะไม่ไม่ไม่ไปไกลๆ สอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเอาเชือกมาผูกช้างอะ ถ้าเชือกเล็กๆผมก็จะหลุดก็จะขาดไป สติของเราถ้าเราไม่สนใจแบบว่าปล่อยปละละเลยไปจิตก็จะไปไกลๆแต่เราก็ต้อง ตั้งใจแบบเออ สนใจว่าเราต้องมีสตินะ จิตจะได้ไม่ไปไกลๆก็อยู่ใกล้ๆกับเรา เวทนาก็คือรูปกับนาม
อืม
แล้วขวดมีน้ำอยู่ข้างในก็เหมือนกับรูปรูปกับนามก็สอนเรื่องรูปนามเนาะแต่ถ้าถ้าหากว่าแยกออกมา นามน้ำก็คือนามแต่ว่าถ้าขวดก็คือรูปถ้ารวมกันก็เรียกว่ารูปกับนาม ก็ฟังแค่นี้ก็รู้สึกเข้าใจขึ้นนิดนึง
อันนั้นท่านเอาธรรมชาติภายนอกเนาะมาอธิบายเนาะ เอาขวด
ค่ะ
ขวดมา
ค่ะ
ขวดนี่หมายถึงกายเราเนี่ยมันถึงกายคือรูป
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพูดเรื่องกายมันแคบนะมันแคบไป
อืม
อ่าถ้าพูดเรื่องกายเราก็จะเห็นตัวเรานั่งเป็นท่อนเป็นแท่งใช่ไหม แต่ถ้าพูดถึงรูปเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันหมายถึง อาการอาการของกายด้วยว่ากะเขาทำงานยังไง เขาทำงานตามกฎของทุกข์ยังไง กฎของทุกข์คือกฎของไตรลักษณ์
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ไหมถ้ามีรูป
ใช่ค่ะ
คือมี ตั้งแต่หัวถึงเท้าแล้วมี อาการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
นะ เหมือนเมื่อคืนเนี่ยครูก็คลื่นไส้เวียนศีรษะ <laughs> หายแล้วเติมมันเต็มถังแล้วเช้านี้
อ๋อ
เพราะว่ามันใช้เยอะไงใช้พลังงานเยอะ
เมื่อเช้านี้ก็ตื่นลุกขึ้นมาก็สบายสบายสดชื่นนะเบิกบาน ก็ตามยืดเหยียด ยืดเหยียดก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เล็กผสมน้อยนะรวมๆกันก็ได้
อืม
ประมาณแปด แต่ว่า รู้ว่าเห็นว่าเห็นเฉยๆก็ได้แค่เจ็ดครึ่งอะค่ะ
นะ ต้อยก็ออกมานั่งนั่งอย่างนี้ ใช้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 การกระทำอย่าใช้เสียง อันนี้เขาเรียกว่า คุยออกมาแล้วมันคุยออกมาแล้ว อันนี้อันนี้ละเอียดนะอันนี้เป็นเรื่องละเอียดนะมะเร็ง เวลาครูบอยทำอะไร
ค่ะ
อ่ะเอาปากพูดด้วยปากพูดด้วยอันนี้หมายความว่าได้ศูนย์ใช่ไหม ครูไม่ให้สักคะแนนใช่ไหม แต่ถ้าไปเนี่ยเออมันอาจจะคิดในใจเอาเก้าอี้วางตรงนี้เอาเก้าอี้วางตรงนี้อันนี้คุยในหัวคุยในหัวได้เท่าไหร่ได้หนึ่งอยู่นะ
อืม
แต่ถ้าพูดออกมาแล้วเป็นไง สอบตกใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ายิ่งไปสั่งคนโน้นสั่งคนนี้อีกสอบตกมากไปอีก อันนี้เป็นเรื่องละเอียดที่พวกเราต้องระวัง ต้องอยู่ในเฟรมนะต้อยหาที่มันดีๆอยู่ในเฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาเอ่อเก็บอารมณ์กับคุณครูค่ะที่บ้านเลยค่ะ
นะ
วันนี้จะมาเก็บอารมณ์ที่บ้าน
วันนี้แม่เลี้ยงรู้สึกเคลื่อนรู้สึกหยุดเป็นไง
รู้สึกเคลื่อนรู้สึกหยุด เออ ก็เก็บรวมๆกันเมื่อกี้บอกว่าได้แปดค่ะ
อืม
ได้แปด เห็นเฉยๆกับรู้เฉยๆก็ได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้เจ็ดเจ็ดครึ่งอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะทำไปเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อยเหมือนเก็บเงินเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอริยทรัพย์ใช่ไหมเราเก็บตัวรู้เก็บอริยทรัพย์ทีนี้ครูจะกลับมาที่รูปนามเมื่อกี้อีกใหม่กลับมารูปนามเนี่ยมันเองนะฟังนะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น อันนี้ท่านเอาเอาวัตถุภายนอกเอาธรรมชาติภายนอกอันนี้เขาเรียกธรรมชาติภายนอกมาอธิบายธรรมชาติภายในของเรา
อ๋อค่ะ
อ่าธรรมชาติภายในถ้าเป็นรูปเนี่ยหมายความว่าถ้ามัน ถ้ามันทุกข์นะอาการที่มันเป็นทุกข์ถ้ามันเป็นทุกข์ที่ไหนมีรูปที่นั่นตรงนั้นเรียกว่ารูปถ้าปวดแข้งอาการปวดนั้นก็เป็นรูป
อ่าใช่ค่ะใช่
ปวดตาก็เป็นรูป เป็นรูปนะถ้าปวดตานะ
ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าปวดตารู้สึกว่าปวดตาอันนี้เป็นนาม
ใช่ค่ะ อ๋อ
นามรูปเอ่อนามกับรูปมาอยู่ด้วยกันเรียกว่ารูปนาม
อ๋อนำกับลูกอยู่ด้วยกัน
อ่าถ้านั่งอยู่นี่รู้สึกปวดก้น อันนี้เป็นรูปนามแล้ว อันนี้เป็นรูปนามแล้วเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้านั่งอยู่ไม่รู้สึกว่าปวดก้น ก็มีแต่รูป ไม่มีนาม
อ๋อค่ะ
ทำไมครูให้ประเมินว่ารู้สึกเคลื่อนไหม รู้สึกหยุดไหม หมายความว่าถ้าเราประเมินปุ๊บ หมายความว่าเราอยู่ในอารมณ์รูปนามอยู่ตลอด
อ๋อ
อ่า
เข้าใจ
รู้สึกหนัก รู้สึกเบา รู้สึกทุกข์มาก ทุกข์น้อย ทุกข์กลาง ใช่ไหม รู้สึกสบาย ไม่สบาย สบายพอทนได้เนี่ย อันนี้หมายความว่า เราอยู่ในอารมณ์รูปนาม หมายความว่ารูปกับนามอยู่ด้วยกัน เหมือนน้ำอยู่ในขวด
อืมใช่
ปิดฝาสามเกลียว ครบสามเกลียว
<chuckles>
แต่ถ้าเป็นไง
ค่ะ
ไม่เร่งปิดไม่ครบสามเกลียว เวลามันล้มเป็นไง
หกหมดเลย <chuckles> ค่อยๆไหลรั่วออกไป
มันล้มหมายความว่างี้
<chuckles>
ถ้าเป็นรูปนามนะ มันล้มหมายความว่า ครูยกตัวอย่างตรงนี้นะ ครูบอกว่าพวกเรามาอยู่นั่งตรงนี้ ถ้าเราลุกขึ้นมา หิ้วเก้าอี้มาอย่างรู้เนื้อรู้ตัวนะ แล้วมารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนมันถึงจะงามนะ โดยที่ครูไม่ต้องบอกนะ
ค่ะ
คนนี้ได้เต็มสาม
อ๋อ
ครูให้เต็มสามเลย แต่ถ้ามาแล้วคุยในหัวไปด้วย เออ วางตรงนั้นดีไหม วางตรงนี้ดีไหม อย่างนี้นะ ได้หนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่เห็นว่ามันจะคิดว่าจะวางตรงนี้ คิดว่าจะวางตรงนี้ แต่ไม่ได้คุย อันนี้ได้สอง แต่ถ้าพูดออกมาว่า เราไปบอกคนอื่นดิ วางตรงนี้สิ วางตรงนี้สิ อันนี้ครูไม่ให้คะแนน
รู้ในใจ
จริงๆไม่ต้องคิดก็ได้เนี่ย แค่ยกเก้าอี้มาแล้วก็เดินมาอย่างรู้ในตัวมาวางแหมเอาสิ อันนี้เรื่องง่ายๆนะ แต่เราทำให้มันยากจริงไหม จริงไหม
อ๋อ จริงค่ะ
วุ่นวะวุ่นวายกว่าจะได้ที่นั่งใช่ไหม
ใช่จริงค่ะ
อ่า แต่ว่า อันนี้มันก็ต้องฝึกนั่นแหละ ก็มันไม่รู้ มันเป็นจักจั่น
<chuckles> ใช่ค่ะ
มันไม่รู้ไง ใช่ไหมแต่ถ้าเขารู้มันจะมองก่อนว่า
ใช่
เฮ้ย เป็นยังไง ตรงไหน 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 มาก่อนก็นั่งก่อน เหลือที่ว่างให้เพื่อนใช่ไหม เพื่อนมาก็มาหาที่ว่าง แล้วทุกคนก็ต้องหันไปมองอยู่ในเฟรมว่าสวยไหม เพราะทีมนี้เป็นทีมตกแต่งนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นการตกแต่งเหมือนกัน การที่ยกเก้าอี้มานั่งนั่งเนี่ย เป็นการตกแต่งไหม เป็นไหมต้อย
เป็นการตกแต่งค่ะ
เป็นเป็นการตกแต่ง แล้วทำไมเธอไม่มองอ่ะ
เนาะ ร่างให้สวยงาม
ไม่มองอ่ะ ไอ้คนถึงจะเอาเธอเป็นองค์ประกอบหนึ่ง เป็นรูปรูปหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของภาพนี้ใช่ไหม เออ อันนี้ต้องดู ทีนี้ถ้าแสงมัน แสงมันไม่ดีก็ไปปรับแสงปรับเนี่ย เห็นไหม ยากไหม แค่หมุนออกไปข้างนอก จบเลย นี่เธอจะไปหนีแสงได้ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ หรือจะไปกินแสงหิวแสงได้ไหม ก็ไม่ได้ <laughs> ทางจนได้อะ นี่เขาเรียกเป็นการใช้ปัญญานะ ถ้าทำได้มางี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วกูถามก็ดีถามคุณอเป็น เป็นเพื่อนกันนะ อ่ะ คุณอได้กี่คะแนน อ่ะ เนี่ยลุกมาเนี่ย แค่ลุกมาเนี่ย ได้กี่คะแนนเมื่อกี้ ฮะ เห็นตัวเองไหมอ่ะ ครูบอกเกณฑ์นะแล้วเมื่อกี้เนี่ย คุณอเห็นตัวเองไหม ไม่เห็น ไม่เห็น ได้ศูนย์คะแนน สอบตก คุณต้อยเห็นตัวเองไหม ได้สองคะแนนอ่าเพราะไม่พูดใช่ไหมหันไปหันมาหันไปหันมาแต่คุณออนนี่คุณออนจะไปจัดจัดคนอื่นคุณเลยให้ศูนย์ อันนี้ง่ายๆอย่างนี้นะออ โจทย์ง่ายๆอย่างเงี้ยอ้าวคุณมีอ่ะได้กี่คะแนน ได้สองพูดอยู่ใช่ไหม มันพูดในใจหรือพูดพูดออกมามันพูดออกปากไหมเมื่อกี้แค่จัดจัดโต๊ะนี่มันพูดออกไปแล้ว ก็ได้ศูนย์คะแนนตอนนั้นถ้าพูดออกปากได้ศูนย์คะแนนหมายความว่า
อ๋อ
วิปัสสนานี่จัดตัวเอง จัดตัวเองไม่ให้จัดคนอื่นนะแต่ครูที่มาจัดพวกเราเนี่ยครูเป็นครูไงครูเลยต้องจัด
อ๋อคือ ค่ะ
แต่ถ้าครูเป็นไม่ได้เป็นครูครูจะไม่จัดใครนะ ครูก็จะเดินมาครูก็จะมองว่าเอ๊ะเฟรมไหนนั่งตรงไหนสวยนี่ <laughs> ครูจะมาแล้วครูก็เดินมานั่งเลย
อืม
แล้วก็เหลือที่นั่งให้เพื่อนได้ได้เข้าเฟรมสวยๆด้วย เหมือนเราจัดอะเหมือนจะจัดองค์ประกอบนี่แหละ อันนี้ได้ไปเลยสามนะถ้าทำอย่างนี้ได้สามครูให้สาม อันนี้ครูประเมินอย่างเงี้ย แม่เด้งประเมินตัวเองได้ไหมกลางวันอยู่บ้านคนเดียวเก็บอารมณ์คนเดียวเนี่ยไม่มีครูอยู่ในใกล้ๆคอยดูแลตลอดอะ ได้ไหมอะถ้าได้ก็ไม่ต้องมานะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
อยู่บ้านนั่นแหละ นะอ่าดูว่ามันคุยในหัวไหมหรือไปจัดการบางทีอยู่คนเดียวอะ
พยายามค่ะ
อะไรวะ ทำไม ใครเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ <laughs> พูดออกปากนี่ได้ศูนย์เลยนะได้ศูนย์ให้มันศูนย์เลย
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะ
เออ มีไหมมีบ้างไหม มีบ้างไหมแบบนี้
เออแต่แต่ไม่ไม่เคยมีนะไม่เคยมี
ไม่ค่อยมีนะหรือว่ามี
ไม่มีใครอยู่ก็ไม่ได้พูดออกเสียงไม่ได้พูดออกเสียง
หรือว่ามีไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เพราะคนที่พูดจะไม่รู้ตัว
อ๋อ
รู้ตัวมันจะไม่พูด
ก็ อืมใจ
บางคนก็บอกว่าไอ้ถ้าไม่พูดก็คนโง่สิ มันจะโง่ไม่โง่นะ
ค่ะ
มันจะโง่ไม่โง่วัดกันตรงนี้นะ
<chuckles>
วัดตรงว่ารู้สึกตัวไหม
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ถ้าตั้งใจพูดก็ตั้งใจพูดก็อยู่คนเดียวจะพูดออกเสียงทำไม
ค่ะ
ไม่พูดได้ไหมอ่ะไม่พูดก็ได้นี่ใช่ไหม
ได้ อ๋อค่ะ
เนี่ยเพียเดินโยกมอยู่เดี๋ยวจะไปห้องน้ำก่อน <laughs> พูด
อืมค่ะค่ะ
พูดออกเสียงมีไหม อ่าบางคนถ้าพูดออกเสียงนี่จะไม่รู้ เพราะเพราะมันเผลอไงมันไม่รู้เลยพูดออกไปไงแต่ถ้าเราพูดข้างในนะเราจะรู้
อ๋อ
น้อยมันรู้แล้วนะอ๋อพูดข้างในเดี๋ยวจะไปห้องน้ำก่อน
อืม
เดี๋ยวมันก็เออครูบอกว่าให้สามครั้งก่อน มันก็คุยกันข้างในครูบอกให้สามครั้งก่อน ผ่านไปแล้วหนึ่งแล้วนะเหลืออีกสองเองนะ <laughs> มันก็จะบอก
ค่ะ
มันก็จะคุยอยู่ข้างใน อันนี้ได้หนึ่งคะแนนคะแนนเต็มสาม
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเดินจงกรมไปจงกรมมันอยากมันเกิดอาการปวด อันนี้เป็นรูปนามนะถ้าเรารู้นะปวดปัสสาวะเนี่ยอันนี้เป็นรูปนามแล้วแต่ถ้าปวดปัสสาวะไม่รู้อันนี้
อ๋อ
เป็นนามรูป มันจะไปห้องน้ำอยู่ตลอด ไปห้องน้ำไปห้องน้ำเนี่ยใจมันทุกข์อ่ะ
อ๋อ เป็นนำลูก
อ่าเป็นนามรูปหมายความว่ามันมันเป็นทุกข์ในอริยสัจแล้วเป็นทุกข์แล้วนะอริยสัจนี่เขาจะรู้อาการว่ามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงมันปวดหน่วงยังไงเป็นยังไงรู้ที่ตัวรู้ที่แข้งรู้ที่ขา
อ๋อ
เมื่อวานนี้มีคนหนึ่งเขาไปเดินทางเดินจงกรมเขาบอกว่าช่างทำงานไม่ดี โคลงเคง คือไม่แน่นน่ะพื้นมันไม่แน่นไปเดินดู
ฮะ
เพราะตอนเขาทำครูก็ดูอยู่เขาก็เอาปูนเขาใส่แล้วก็เอากระเบื้องเขาวาง
อ๋อ
ครูว่าเอ๊ะวันเดียวมันจะเป็นไปได้ครูเลยไปเดินครูว่าเอ้ยไม่ใช่ละ เธอให้เดินสบายเธอเดินใส่ก้นดูสิ เดินใส่ก้นใส่ไหล่ดูสิเออ นี่ถ้าอยู่กับครูมันจะเป็นแบบนี้นะไม่งั้นแม่เล้ง
อ๋อ
โคลงเคงก็อยู่โคลงเคงอยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครช่วยนะ
<chuckles> ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆครูก็เห็นนะช่วยได้เนาะ
อ่าก็ช่วยได้ไง
ค่ะ <chuckles>
จมน้ำก็จมน้ำอยู่คนเดียวโคลงเคงก็โคลงเคงอยู่คนเดียวเวียนหัวก็เวียนหัวอยู่คนเดียว
ขอบพระคุณค่ะ
เองเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าให้คะแนนตัวเองให้ยังไง
เข้าใจค่ะ
ครูยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเนี่ยเรื่องง่ายๆ เรื่องจะไปกินข้าวเหมือนกัน
ค่ะเข้าใจ
ไปกินข้าวบางทีเขาเคาะระฆังอ่ะ
อืม
กินข้าวอย่างนี้ถึงเวลากินข้าว
อ๋อ
เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ครูไม่รอละครูไม่รอมาพร้อมกัน <laughs> ครูแล้วไปพิจารณาอาหารนี่ไหม ไม่นะ
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยววันหลังต้องให้พิจารณาอาหารด้วยก็จะดีนะไม่งั้นมันไม่รีบเร็วมันมาเรื่อยๆอ่ะมันมาเรื่อยๆไม่รอให้คนอื่นนั่งรออยู่นั่นถึงเวลาก็ไม่มา
เออเนาะด้วยความเรียบร้อยด้วยความเรียบร้อยเนาะ
นั่นต้อง เจอความเรียบร้อยไง เรียบร้อยภายนอกมันก็เรียบร้อยภายใน
ค่ะ
ง่ายๆเนี่ยแม่เล้งอย่าทำให้มันยากนะ อันนี้ถ้าเราเห็นเห็นตัวเองเดินอยู่เคลื่อนอยู่เห็น
ค่ะ
กายมันสบายไม่สบายอยู่ รู้สึกว่ามันรู้สึกอยู่รู้สึกว่ามันกำลังเคลื่อนไหวไปยังไง
ค่ะค่ะ
อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็น
นี่แหละ กำลังคิดอยู่
เป็นอริยมรรค
อ๋อค่ะ
เป็นศีลสมาธิปัญญามันไม่คิดอะไรเนี่ยแต่ถ้าไม่คิดมันจะเป็นศีลได้ไงมันผิดมันผิดศีล
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะคิดทำไมครูบอกว่าเออระวังความคิด มันผิดศีลแค่ ยกเก้าอี้จากตรงนั้นมาตรงนี้ผิดศีลเนี่ย ผิดศีลหลายครั้งเลยนะครูดู <laughs> คิดไงคิดแล้วพูดคิดแล้วพูดบางคนก็คิดแล้วไม่พูดแต่ว่ากดไว้กดไว้อยู่
อ๋อ
พูดทำไมเนี่ย เธอพูดทำไมฉันหาที่นั่งเองก็ได้เธอพูดทำไมอันนี้เขาเรียกกดข่ม
<chuckles>
เป็นสมถะนะที่หลวงพ่ออธิบายเมื่อกี้กดข่มอย่างนี้
อ่า อ๋อค่ะ
อืมหน้าดำหน้าแดง ฉันอุตส่าห์ฉันพยายามสำรวมกายวาจาก็ยังมายุ่งกับฉันอยู่
<chuckles>
กดข่มไว้กดข่มไว้หน้าดำหน้าแดง
<chuckles>
อ่า
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็ต้องใช้ไงเพราะเรายังอ่อนอยู่มันก็ต้องใช้เพราะฉะนั้นใครกดข่มกดข่มแสดงคนนี้อ่อนอยู่ อ่อน สติอ่อนนะ ก็ต้องเป็นไง
ก็ต้องฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆเนาะ
คือสติมันน้อยอ่ะถ้าเป็นคนคนถ้าเทียบกับฐานะการเงินน่ะคนนี้เป็นคนยากจนหาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำอยู่
ค่ะมันเปรียบเทียบนะใช่ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาอ่าไปยุ่งกับเขาให้เขาหาเงินสะสมของเขาไป เราไม่ต้องไปก้าวก่ายเขาไปล่วงละเมิดเขา
ใช่
เขาต้องการสงบสงบอยู่
ใช่
ไม่ต้องไปสอบอารมณ์เขาครูทำหน้าที่สอบเองนี่เธอไปเล่นสอบอารมณ์เขาตลอดเวลา เดี๋ยวเขาจะเอาอย่างโน้นเดี๋ยวเขาจะเอานี้ไอ้กรรไกรตัดกิ่งเขาหวงก็ไม่ต้องไปเอาของเขา เดี๋ยวไปขอยืมเขานั่นแหละขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยก็รู้ว่าเขาก็ไปสอบอันนั้นเขาเรียกสอบอารมณ์ สอบอารมณ์เพื่อน สอบอารมณ์เพื่อนต้องมาบอกครูนี่
ค่ะ
อ่า อ่าแต่ครูต้อยเนี่ยเขาเป็นไปอย่างนะถ้าเขาไม่มีใช้เขาไปหามาเองเลย เขาออกไปซื้อเลยครูหนูขอไปซื้อนั้นซื้อนี้ครูบอกไม่ต้องไปได้ไหมไม่ไปได้ไหม
อืม <chuckles>
มันจะเป็นต้องไปอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ก็ให้เขาสอบตกไปก่อน
<chuckles>
สอบตกไปก่อนแต่ถ้าเขาไปครูบอกไปนะรู้นั้นรู้ตัวนะพอครูบอกให้อยู่หลักฐานปกตินะ ไปคนเดียว
ไปไม่รู้ตัว
ครูบอกให้ไปคนเดียวไปซื้อของอ่ะรถยนต์ก็มี คนก็ตัวโตโตนะขับรถไปเที่ยวทั่วไทย ไปซื้อของตลาดไปสองคน
<chuckles>
ไปสองคนครูตามใจ
ไปสองคน
ไปตามใจ
<chuckles>
อ่า เขาเรียกว่าเสียอะไร
เรียกกันเป็นเพื่อน
เสียความรู้สึกตัวใช่ไหม แต่ถ้าไปรู้เนื้อรู้ตัวก็ดีนะครูบอกรู้เนื้อรู้ตัวนะเพราะว่า ชีวิตของเราเมื่อวานมีคนถามครูอย่างเงี้ยกัน ชีวิตของเราเนี่ยจริงอยู่นะสติที่เราฝึกเนี่ยเราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตใช่ไหม แต่การมาเก็บอารมณ์เข้มแบบนี้เหมือนกับว่าเราเราไม่ได้จ่ายเลย เราหาแล้วเราเก็บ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 เราไม่ได้จ่ายเนี่ยเราไม่ได้จ่าย
อ๋อค่ะ
ครูถึงบอกว่าแต่ละคนคนนี้ทำอาหาร อ่าคนนี้ทำสื่อใช่ไหม ทำสื่อมาฝึกกับสื่อ ต้องเอาความรู้จากครูให้ได้สื่อเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อะไรที่ตัวเองยังทำไม่ได้
อืม
อ่า
ค่ะค่ะ
ยังมีเนี่ยวันนี้พอเราต้องบอกให้เขาแชร์ แชร์สกรีนก็ต้องฝึกแล้วใช่ไหม อ่าแชร์
ได้
YouTube ก็ต้องฝึก กลับไปได้นี่หมายความว่าทุกคนต้องทำทำเป็นอ่ะอย่าลืมว่าห้องนี้ห้องสื่อถ้าใครหลงเข้ามามันจะต้องทำหน้าที่สื่อนะเพราะครูตั้งเกณฑ์ไว้ว่าครูสอนเททีมงานสื่อเท่านั้น
ทุกอย่าง ค่ะ อืม ค่ะ
อืมแล้วแม่เล้งจะเป็นสื่อได้ไงอ่ะ อุดหนุนนี่อุดหนุนคอร์สเนี่ยอุดหนุนใช่ไหมอุดหนุน หรือไม่ก็มาแสดงธรรมมาเป็นเพื่อนไงมาเป็นเพื่อน
<chuckles>
อย่างน้อยแปดสิบสี่เนี่ยมันสร้างสร้างจังหวะเนี่ยเด็กมันอายไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้ามันไม่สร้างจังหวะอายไหมอายแล้วแม่เล้งรายงานอารมณ์เป็นไงได้แปดได้แปดแปดกว่าเนี่ย
ค่ะ
ไปห้องน้ำยี่สิบเก้ารู้ยี่สิบเก้าเนี่ยสบายไหมสบายอย่างเงี้ย คนคนมันฟังเหมือนแม่เล้งมาสอนนะมาช่วยครูสอนนะ เป็นพี่เลี้ยงนะเนี่ยเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงอยู่แม่เล้งอาจจะมายกกระถางไม่ได้อะไรไม่ได้นะ เป็นพี่เลี้ยงอยู่บ้านก็เป็นพี่เลี้ยงได้นี่ทำให้เขาดูไง ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เขามาเห็นคุณหมอเนี่ยวันนั้นมีคนงานมาโอ้เขาเห็นแล้วเขาอยากปฏิบัติเขาเห็นคนแก่ก็ทำได้ เห็นไหมเห็นคุณหมอผมขาว
อืมใช่ อ๋อ
แล้วเขาก็มองไปมองมาเฮ้ยลูกศิษย์อาจารย์ผมขาวหมดทุกคนเลย ครูก็เลยบอกว่าอ้าวก็ขาวสิมันหกสิบอัพแล้ว ได้เบี้ยผู้สูงอายุหมดแล้วไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเนี่ยไม่ต้องเสียสี่สิบบาท
อืมใช่ อ๋อเหรอคะ
เอาให้ฟรีเห็นไหม
อ๋อ อืมใช่
แต่หน้ามันอ่อนไงหน้ามันเป็นละอ่อน
<chuckles>
เขาสี่สิบกว่าหน้าเขาแก่ เพราะฉะนั้นพวกเราจะหน้าเด็ก
ใสสะอาด
ใสๆอ่ะ เหมือนที่หลวงพ่อบอกมันใสๆจิตเดิมแท้เขาใสๆเขาไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกตัวนะรู้เคลื่อนรู้หยุดรู้หนักรู้เบารู้สบายไม่สบายสบายพอทนได้รู้อย่างนี้ตลอดนะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่รู้เป็นที่นะถ้ารู้เป็นจุดเป็นจุดเป็นสมถะใช่ไหม ถ้าเดินรู้แต่เท้าอ่ะคอบ่าไหล่ก็ไม่รู้หลังก็ไม่รู้สะโพกก็ไม่รู้อันนี้เป็นสมถะแต่ถ้ารู้ทั่วรู้พร้อมนี่เป็นอะไร
ใช่ รู้ทั่วรู้พร้อมทั้งตัวค่ะ
วิปัสสนา เป็นวิปัสสนาเห็นไหมครูถึงบอกว่ารู้ทั่วรู้พร้อมข้างในแล้วรู้ทั่วรู้พร้อมข้างนอกด้วยนะ
วิปัสสนา
ถ้ารู้พร้อมรู้ทั่วรู้พร้อมข้างในอย่างเดียวไม่รู้ข้างนอกอันนี้ก็เป็นสมถะอยู่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ที่ที่ครูสอนว่าอยู่ข้างในห้าสิบข้างนอกห้าสิบ ใช่แบบนี้ป่ะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ของมะเร็งนะเฉพาะของมะเร็งครูบอกให้รู้ข้างนอกห้าสิบข้างในห้าสิบเท่ากัน
ค่ะ
ถ้ารู้ข้างนอกหนึ่งส่วนรู้ข้างในหนึ่งส่วนถ้ารู้ข้างนอกสองส่วนข้างในก็ต้องสองส่วน
อืม อ๋อค่ะ
อ่าแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยครูจะให้รู้รู้ข้างในเจ็ดส่วนรู้ข้างนอกสามส่วน
ให้ครูสอนนะ อ๋อ
ครูครูดูคนอีกทีหนึ่งครูดูคนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เป็นคนคนไป อ่าเป็นคนคนไป ของแม่เล้งถ้าขืนมารู้ข้างในเจ็ดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสิบ ถ้าคนอื่นบอกว่าครูบอกว่ารู้ข้างในห้าเดี๋ยวมันจะเหลือสาม
อ๋อ อืม
ทำไมครูดูเป็นคนคนไป เข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะเข้าใจค่ะ
อ่า เข้าใจนะมันจะจำได้ไหมไม่ต้องจดนะ
ไม่ต้องจด
จดที่จิตใช่ไหมหลวงพ่อบอกให้จดที่จิต
แต่แบบนี้แบบนี้ไม่ต้องจดแบบนี้จำจำได้จำได้
อ่าจดที่จิตแล้วไปทำเอาไปทำให้ชำนาญ
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้ความจำให้เป็นทักษะ
ค่ะ
ทักษะความชำนาญ เนาะ
ทำทั้งวันเนี่ยไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านตลอด
โมทนาเนาะ ควรจะเลิกแล้วควรจะเลิกได้แล้วนะ
ค่ะ
อย่าถ้าอยากจะทำกวาดบ้านก็พอ
<chuckles> ค่ะ
นะไม่กวาดมากวาดนู่นกวาดนี่ปัดใยแมงมุมก็พอ
ใช่
เพราะนั้นใจก็ให้มันใสๆมันเด็กแรกเกิดนี่ เด็กแรกเกิดมาปุ๊บใจเขาจะใสๆนะ เขาบอกเขาถึงบอกว่าเด็กเหมือนผ้าขาวหมายความว่าเขายังไม่มีโลภะโทสะโมหะ
<chuckles>